สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้องวันนี้เฮาสิไปเก็บ ผลไม้ อยู่บ้านเศรษฐีค่ะ บ้าน millionaire เพื่อนของพวกเฮาไปเก็บของเพิ่นทุกปีทุกปีค่ะ ไปเลยค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ดกบ่เนี่ย บ่ได้แนวมันตั้งกล้องมาเนาะค่ะ เนี่ย ฝรั่งกำลังงมอะไรนะ ดกคักค่ะเบิ่งแหน่เนี่ย มาเก็บนำเพิ่นทุกปีทุกปี บ้านเศรษฐีเด้อค่ะเนี่ย บี millionaire เต็มเดิม เบิ่งแหน่ค่ะว่า สวนเพิ่นบ่คือสวนบ้านเฮานะคะสวนเพิ่นนี่อิหยังหล่นลงนี่ ที่ทำความสะอาดกวาดออกเบิดค่ะ สวนเพิ่นสะอาดคือหยัง บ้านคนรวยค่ะ สวนดินก็บักยาวพู้นฮอดบ่ สวยงามบ่คะ สีสันสวยค่ะ นี่ค่ะ ปีนี้เรามาทันเวลาค่ะ บางปีก็ ติดธุระมาช้า ก็สิถูกมันช่วงมันงอมล่ะค่ะ ปีนี้กำลังดีเลยค่ะ ดกพร้อม แต่ว่าก็ดกทุกปีนั่นล่ะค่ะพี่น้อง แอปเปิลนี่ก็เอาไปนำแหน่เพิ่นว่า มันหล่นเต็มพื้นมันหลายคักแล้วว่า เบิ่งแหน่ค่ะพ่อพี่น้อง ดกบ่ด ค่ะ ตอนนี้เรากลับมาแล้วค่ะ มาเบิ่งค่ะว่าเราได้หลายส่ำใด ก็บักหลายหนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่า อันนี้ Greengage นะคะ บ่ได้หลายปานใดค่ะ ได้ประมาณบางสิบกว่ากิโลนี่แหละ ได้นิดหน่อยค่ะ บ่ได้หลาย <laughs> บ่ได้หลายค่ะ นิดหน่อย เกือบเต็มเลยค่ะเกือบมันยี่สิบกิโลแล้วบางช่วง
What's in the bag? Ooh.
พลัมค่ะ อันนี้พลัม อ่า พรุนค่ะ ประเทศไทยบ้าน บ้านเฮาเอิ้นพรุนเนาะค่ะ พลัมค่ะ นี่คือ บ่รู้มันวิกตอเรียพลัมหรือหยัง อันนี้ก็บ่รู้ค่ะ อันนี้ Greengage ค่ะ Greengage ก็คือพลัมสีเขียวนี่แหละค่ะ นี่ Greengage ค่ะ อันนี้แซ่บหอมค่ะ อันนี้ก็แซ่บคือกัน ดีกับการเข้าห้องน้ำค่ะ แล่นเลยค่ะ ให้กินหลาย ค่ะ